ค่ะแล้ว
อันนี้ที่มาที่ไปยังไงครับ
อ่าก็คือว่าในนี้นะครับก็คือเอ่อเราจะทำแจกนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์ทำแจกก็จะมีข้างในจะมีเอ่อเชื้อเพลิงชนิดแข็ง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นชุดผลิตน้ำประปาแบบพกพาวิธีการผลิตน้ำประปาง่ายๆก็คือว่าเราจะเริ่มจากน้ำ
ครับ ครับ
ที่เรียกว่าน้ำดิบก็คือเป็นน้ำทั่วๆไปครับน้ำคลองน้ำบึงน้ำ
น้ำคลอง
ครับ
ที่ท่วมจะลักษณะจะขุ่นแบบนี้แล้วเราก็จะใส่ในนี้นะครับเราก็จะให้สารตกตะกอนสารจับตะกอนใส่ลงไปนะครับน้ำก็จะใสแล้วก็จะตกตะกอน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในชุดนี้เราก็จะให้ผ้าสะอาดนะครับหลังจากกรองแล้วก็นะครับก็จะได้ลักษณะน้ำที่ใส
ครับ อ๋อ
กรองจากนี่มาใส่นี่
แบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะให้สารฆ่าเชื้อลงไปในชุดด้วยนะครับสารฆ่าเชื้อที่เราให้ไปก็คือเป็นน้ำคลอรีนซึ่งเราจำลองเอ่อเป็นเป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ผลิตน้ำประปาที่ใช้โดยทั่วไปนะครับหลังจากใส่สารฆ่าเชื้อลงไปนะครับตอนนี้ก็เป็นน้ำใช้ได้แล้วนะครับนะลักษณะจะใสแบบนี้แต่ว่าถ้าจะทำน้ำดื่มเนี่ยนะครับว่าเราก็จะให้ในชุดนี้นะครับก็จะมีถ่านครับกับที่เป็นเราเรียกว่าเป็นขวดกรอง
ครับ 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 โอ้ มีด้วย ครับ
ทำง่ายๆนะครับก็คือใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับแล้วก็เจาะรูตรงนี้ใส่สำลีนะครับ
ครับ นี่นี่สังเกตดูดีๆซูมเข้ามานะครับมีสำลีแล้วก็เจาะรูทางด้านล่างด้านหัวนะครับ
ฮะแบบนี้ ครับผม อ่าครับ ครับผมแล้วก็เอ่อก็เอาถ่านใส่ลงไปนะครับแล้วก็เทน้ำกรองแล้วก็จะได้น้ำน้ำที่กรองแล้วนะครับที่มีลักษณะใสแบบนี้
ครับ อันนี้อันนี้กรองมาป่ะครับ
กรองแล้วครับกรองแล้ว
ดื่มได้
ดื่มได้ครับ
อืม
โอ้โห
อืม อร่อย
แต่ว่า
อ่า
ด้วยพี่หน่อย
แต่ว่าบังเอิญว่าเรานะครับมั่นใจว่าน้ำนะครับก่อนที่เราจะมาผ่านกระบวนการเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำน้ำเนี่ยนะครับนะสะอาดพอสมควรแต่ว่าถ้าเผื่อว่าแนะนำชาวบ้านนะครับถ้าถ้า
ครับ ครับ
ถ้าไม่แน่ใจถ้า
เวลา ฮะเว
ถ้าน้ำดิบคุณภาพไม่ดี
ใช้ถ้าน้ำน้ำดิบคุณภาพไม่ดีนะครับเราก็จะแนะนำให้ต้มซึ่งในชุดนี้นะครับเราใส่เชื้อเพลิงชนิดแข็งให้ไปด้วยนะครับนะเชื้อเพลิงชนิดแข็งแบบนี้คุณวุฒิจะลองจุดไหมครับ
ครับ ยังไงดีฮะ ต้ม ใช้ชนิดแข็ง ครับ เออ ยังไงครับ
อ่าลอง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 จุดไฟ
เออ อ่า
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 อ่าวางครับวางเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร้อนครับ
ครับ
อ่า
อันนี้ค่ะเราจะแจกด้วย
ครับ
ฮะแจกไปด้วย
นอกจากจะให้ต้มน้ำแล้วเนี่ยเราจะให้เขาไว้หุงข้าวเพราะว่าเขา
ใช่ครับ
อ๋อ
หาอะไรไม่ได้อันเนี้ย
ครับ
อันนี้จะติดไฟได้สามสิบนาทีหุงข้าวได้หนึ่งหม้อถ้าต้มน้ำก็คือต้มน้ำได้สามขวด
มันจะ อ่า หนึ่งหม้อทานได้ทานได้ห้าคน
ครับ
อืม
ครับ
สังเกตเลยนะครับกับสภาวะแบบนี้ในบ้านเราเนี่ยคืออย่างน้อยข้อดีที่เราได้เห็นจากเรื่องราวทั้งหมดก็คือจะมีสิ่งของเหล่านี้ซึ่งบางทีเนี่ยความรู้ต่างๆเนี่ยจะถูกนัดนำออกมาใช้กันมากขึ้นมากขึ้นและทุกอย่างที่เราได้คิดค้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็รวมไว้ในที่ที่เดียวหรือว่าในถุงถุงเดียวต่อมาเลยครับพี่หน่อยนี่คือ
ฮะ
ชูชีพค่ะ
อ่าความพิเศษของชูชีพนี้คือยังไงครับ
ชูชีพเป็น
ครับก็คือ
นวัตกรรมของนักนักนิสิต
ครับ
ครับของจุฬา
ครับอันนี้ก็คือริเริ่มโดยพี่ปอโทคณะสถาปัตย์นะครับก็คือตรงนี้ครับจะเน้นความง่ายครับในการผลิตมีอุปกรณ์ก็คือใช้เป็นขวดน้ำครับ
ครับ ครับ ครับ
ขวดไซส์ไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวกระสอบลักษณะนี้นะครับมีเชือกฟางครับ
ครับ
มีเทปแล็กซีนครับ
ครับ
ขั้นตอนก็คืออ่าขั้นแรกก็คือเอาขวดนะครับ
ครับ
มาพันคือให้น้ำไม่เข้าอะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าปกติแล้วเนี่ยใส่ไปเลยมันรับน้ำหนักเยอะครับมีสิทธิ์ที่น้ำจะเข้าได้ก็คือพันขวดให้แน่นก่อนนะครับจากนั้นก็คือลักษณะว่าเปิดกระสอบครับ
ครับ ครับ
ด้านบนออก
ครับ
แล้วก็ยัดขวดลงมาตามแนวเนี้ยครับโดยให้อยู่ประมาณครึ่งกระสอบครับพี่
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็คือ นำขวดตรงนี้ครับ อันนี้ลักษณะจะเป็นขวดใหญ่อะครับก็จะเป็นตามแนวนี้แล้วก็จะมีขวดเล็ก
ครับ
ตรงนี้คือเพื่อความง่ายของการนำไปใช้ครับจะไม่ฟิกว่าจะต้องเป็นขวดไซส์ไหนครับคือแล้วแต่ประยุกต์ใช้เลยครับแต่ว่ามีข้อแนะนำก็คือจะให้ใส่ประมาณถึงแนวเนี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วด้านบนก็คือจะเป็นการเจาะรูสำหรับใส่หัวครับแล้วด้านหลังมีข้างหลังอีกนิดนึงนะครับ
อ่า ครับ
การใช้งานเดี๋ยวพี่จะลองใส่ไหมครับ
ดีสิครับต้องลองที่เราให้ในถุงคือคือตัวไหนครับพี่หน่อยคือ
<laughs> อันอันนี้ก็อันนี้ก็จะจะจะแจกค่ะ
แจกทำแจก
ค่ะทำแจก
เราแจกเหมือนกันเหรอครับ
ทำแจกอันนี้ก็แล้วเราก็จะสอนถ้าชาวบ้านทำเองก็ได้
แต่แต่ขวดนี่เราต้องไปหาเองใช่ไหมครับ
ขวดต้องหาเองขนาดนี้ถึงรับบริจาคไงคะ
อ๋อ
คือทางคณะทางทางที่จุฬาเนี่ย
ครับ
นิสิตอาสาเนี่ยจะทำให้
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าชาวบ้านได้ดูแล้วเนี่ยก็ไปทำเองที่บ้านได้เพราะวัสดุพวกนี้หาที่บ้านได้หมด
ครับ
นะคะ
นะต้องขอบอกว่านะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราช่วยละครึ่งทางนะคุณก็ต้องหาวัสดุต่างๆเพื่อจะให้เติมให้มันเต็มนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องผูกกับขาครับพี่
ต้องถูก
อันนี้เหรอฮะ
ผูกต้นขาครับสองฝั่ง
ค่ะ เหมือนเหมือนนั่นเองคะ
เหมือนเสื้อชูชีพ
เหมือนเหมือนเอ่อเวลาขึ้นเครื่องอะค่ะ
อ๋อ จริงๆพี่หน่อยต้องสาธิตให้เขาดูนะครับเพราะพี่เป็นสุภาพสตรีผมพี่ผูกได้ไหมครับพี่หน่อยครับ โอเค
เอาได้
เอออันนี้อาจจะต้องมีเพื่อนที่บ้านร่วมผูกด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่ง
ได้ค่ะนี่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามันจะมีอ่า
อันนี้ผูกไปข้างหน้าครับรัด รัดไปข้างหน้า
มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะชูชีพที่ทำมาจาก
อ่า
ขวดพลาสติกได้ด้วย
อ่านี่รัดเลยค่ะรัด
คือ
ครับ
ข้างหน้าเลยค่ะ
นะครับ
เหมือนเหมือนเวลาขึ้นเครื่องอะค่ะ
อ่า
นี่นะคะรัดเข็มขัด
คือวันนี้คุณวูดดี้ครับเสื้อชูชีพมันเป็นสิ่งต้องการมากแล้วก็ขาดแคลนเราจึงให้จุฬาคิดคิดทำตรงนี้เพื่อแจก
ครับ อ่า
ครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าพี่น้องชาวไทยเนี่ยอยากจะมีนกหวงนกหวีดด้วยหรือว่าไฟเฟยก็สามารถติดเองได้เลยอย่างสุดท้ายนี่คืออะไรครับเช้า
อ่าได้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 
แพอเนกประสงค์ครับผมแพอเนกประสงค์ครับ
นี้ แค่ในประสงค์นะครับยังไงฮะ
ครับครับเอ่อก็คือวัสดุดิบนะครับจะมีก็คือมีซิลิโคนนะครับหลักๆ
ครับ
แล้วก็เครื่องยิงซิลิโคนนะครับ หลักๆ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็คือจะทำการซีลซีลฝา
ครับ
ท่อนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ให้น้ำไม่เข้าครับ
ครับ
แล้วจากนั้นก็คือวัสดุวัสวัตถุดิบอีกอย่างนะครับ
ใช้กระป๋องปุ๋ยเก่า
ครับ
ก็คือจะใช้เอ่อท่อท่อขนาดเอ่อหกหุ่นนะครับ
ครับ
ที่ที่เราไม่ใช้ท่อขนาดเล็กกว่านี้ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะอ่อนครับ ถ้าเกิดเราก็เลยถ้าเกิดแข็งกว่านี้
ครับ
ถ้าเกิดแข็งกว่านี้ก็คือจะเป็นการสิ้นเปลือง
ครับ
และงบประมาณด้วยครับ
ครับ
ก็สมมุติถ้าบ้านไหนครับมี
ครับ
มีเรื่องกรรไกรตัดท่อ
ออกเบอร์โทรศัพท์
ครับ
เนี่ยก็สามารถตัดได้
ครับ
จำเบอร์
นะครับก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ
ปึ๊บ
ได้ไหม
เอ้ย
จำเบอร์ได้ไหม
ห้าสามเจ็ด
ไอ้ไอ้ที่เราที่เราจะให้ได้มีอะไรบ้างครับในถุงเนี่ยฮะ มีมีมีอะไรบ้างนะครับที่เราจะให้
เอ่อที่เราจะให้คือเราจะให้เป็นแพ
อันอัน อันอันนี้คือจะให้เป็นแพรเลย
แพทั้งหมดเลย
ให้เป็นแพรเลย
ใช่
อ่านี่ให้เป็นแพรเลยแต่นี่คือคือบอกวัสดุอุปกรณ์ไว้เพื่อว่าเรารับบริจาคของแล้วทางทางจุฬาเนี่ยนะคะทางคณาจารย์กับนิสิตเนี่ยจะช่วยกันทำแล้วก็รับอาสาที่จะมาทำด้วยอาสาสมัครจิตอาสามาช่วยกันทำด้วย
อ๋อโอเค ครับ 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 เดี๋ยวเราเดี๋ยวโทษทีเช้าวันนี้เวลาเราน้อยนิดมากเดี๋ยวดูภาพแพรหน่อยดีกว่านะครับในเช้าวันนี้ว่าหน้าตาจะประมาณไหนรู้สึกว่าเราจะมีภาพประกอบด้วยนะฮะเดี๋ยวเราถามดรมานัสดีกว่านะครับว่าโครงการนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับดรมานัสครับ
วันนี้ครับ คุณวูดดี้ครับวันนี้ครับบ่ายสองโมงจะมีการเปิดโครงการที่จุฬาครับ
วันนี้เหรอครับ ครับ
ครับวันนี้
บ่ายสองโมงจะมีการแถลงข่าว
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เป็นเป็นการเปิดโครงการค่ะที่คณะบัญชีจุฬาตึกมหิตราธิเบศรค่ะ
ครับ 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 ให้พี่หน่อยพูดถึงโครงการนี้หน่อยทราบว่าอินมากเลยตอนนี้นะ
คือได้ไปช่วย อย่างที่คุณวูดดี้ไปเห็นความยากลำบากแล้วเราก็ต้องอยู่กับน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
อีกเป็นเดือนกว่าน้ำจะลดหมดเนี่ย
ครับ ครับ
จะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่กับน้ำได้
ครับ
ก็จึงได้มีทางทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เนี่ยค่ะท่านทรงมีพระเมตตาแล้วก็ดำริขึ้นว่าเอ๊ะไปหาทางทำไงให้ประชาชนเนี่ยอยู่กับน้ำได้
ครับ
ก็ได้รับ ความกรุณาจากจุฬาซึ่งจุฬาเนี่ยมีองค์ความรู้เยอะก็ได้ให้อาจารย์และก็นักศึกษาเนี่ยนิสิตเนี่ยนะคะ
ครับ
มาคิดค้นนวัตกรรม
ครับ
ที่ทำมาจากวัสดุที่จะบอกไปแล้วก็คือพวกนี้ถูกทิ้งเป็นขยะ
ครับ
นะคะวัสดุเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นขยะด้วยเอามาช่วยชีวิตของคนเอามาให้คนเนี่ยสามารถรอดได้ในในในภาวะน้ำท่วมเนี่ยนะคะที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่เป็นเดือนเนี่ยก็เลยคิดว่า
ครับ ครับ
โครงการนี้จึงเกิดขึ้นในสิ่งที่เราอยากได้ก็คืออันที่หนึ่งก็คือว่า เผยแพร่เพื่อให้คนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยทำเองเป็น
ครับ
อันที่สองก็คือ เราก็จะทำก็โดยนิสิตจุฬาเนี่ยจะช่วยทำนะคะแล้วก็รับอาสา
ครับ
สมัครที่ที่มีจิตอาสาเข้าไปช่วยกันทำ
ถ้าคนเขาสนใจจะบริจาคของต้องทำยังไงครับ
บริจาคของก็ได้เลยค่ะขณะนี้เนี่ยบริจาคได้โดยตรงที่ตึกมหิตราธิเบศรคณะบัญชีจุฬานะคะอุปกรณ์เหล่านี้ขวดน้ำต้องการมากนะคะแต่ขอว่าตั้งแต่ห้าร้อยมิลลิลิตรขึ้นไปขอเป็นฝาเกลียวปิดแน่นนะคะให้ปิดแน่นได้กระป๋องสีที่ใช้แล้ว
ครับ ครับ ขวดน้ำ ครับครับ ครับ ครับ
กระสอบข้าวนะคะ
กระสอบข้าว
ครับ
ท่อนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะท่อนะคะต่างๆเหล่านี้เนี่ยอุปกรณ์หรือเชือกผูกรองเท้าที่เราจะมาใช้เนี่ยนะคะ
ครับ
กระปุกเครื่องสำอางก็ได้คุณวูดดี้ที่จะมาทำเครื่องตรวจวัดกระแสไฟฟ้านะครับครับ
อืม เครื่องตรวจวัดกระแสไฟฟ้าค่ะ
โอ้แล้วก็มีหลายชิ้นด้วยกัน
ครับ
แล้วเราก็จะไปแจกให้ตอนนี้ก็ทั้งทั้งอาสาสมัครทั้งบริจาคสิ่งของมาหรือจะบริจาคเป็นเงินก็ได้นะคะ
ครับ ครับ นะครับเอาละครับเช้าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมรายการกับเราในเช้านี้เราได้ข้อมูลเพียบเลยนะฮะและเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยหลายคนก็คงจะได้รับสิ่งเหล่านี้ไปในไม่
นะคะ
ในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเช้านี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่แวะมาร่วมรายการผมขอเก็บชูชีพตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับพี่หน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะเพ่นะคะเนี่ย
ดูดีไหมครับผมสามารถกระโดดลงแสนแสบได้เลยแหละครับเออ